สวัสดีครับ พบกับ Top Engineering Channel นะครับ วันนี้คลิปนี้เราจะมาชมการทดสอบระบบ Fire Alarm นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Smoke in duct วิธีการทดสอบก็คือนะครับ เราจะใช้ Smoke Tester หรือว่าควันเทียมนะครับ ฉีดเข้าที่ตัว Smoke Detector หลังจากนั้นเราจะไปดูว่า ระบบจะสั่งให้ตัว แฟนหรือว่าตัวระบบ ปรับอากาศของเราหยุดทำงานหรือไม่นะครับ แล้วก็ สั่ง alarm ไปที่ ตัวกราฟิก แล้วก็ตัว control panel นะครับของ Fire Alarm แล้วก็ สั่ง belt ทำงานหรือเปล่านะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ เรามาดูการทดสอบเลยนะครับ คุณพี่คนนี้เขากำลังจะฉีดควันเทียมนะครับ ไปในช่อง Return Duct Air นะครับ เขากำลังฉีดเข้าไปในช่อง ช่องนี้จะเป็นช่องที่เราเจาะไว้เพื่อใช้วัดลม ของระบบปรับอากาศ หรือว่าใช้เป็นตัว test Smoke Duct ก็ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือตัว Smoke Duct นะครับ ซึ่งสถานะตอนนี้ไฟ LED ยังเป็นสีเขียว แสดงว่ามันยังตรวจจับควันไม่เจอ นะครับ ทีมงานกำลังฉีดเข้าไปอีกครับ เพื่อให้ตัว Smoke Duct ตรวจจับควันให้เจอ อันนี้จะใช้ควันค่อนข้างเปลืองอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าท่อ duct มีขนาดค่อนข้างใหญ่เหมือนกันอันนี้ไฟ LED ขึ้นแล้วครับ แสดงว่ามันทำงานแล้ว ทีนี้มาดูว่าอินเวอร์เตอร์ตัด AHU ของเราหรือยัง ที่สถานะของอินเวอร์เตอร์ได้ตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปดูที่ตู้ Fire Alarm Panel นะครับ ว่า alarm หรือยัง มาดูที่ตู้กราฟิกแล้วก็ตู้ control Fire Alarm นะครับ ตอนนี้ได้เกิดการ alarm ที่ตู้ทั้งสองตู้เรียบร้อยแล้วครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ